ในค่ำคืนที่ทั่วทั้งเอเชียต้องหยุดหายใจพร้อมกัน ช่วงเวลาที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจริง กลายมาเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลไทย เมื่อเสียงเฮดังสนั่นทั่วสนามหลังจากลูกยิงที่ไม่มีใครลืมได้ทำให้ทีมชาติไทยสามารถปลุกศรัทธา พลิกชะตาเกมด้วย 2 ประตูสำคัญจนทั้งสนามแทบระเบิดด้วยความดีใจ และทั่วเอเชียต้องจับตามองด้วยความทึ่งไปพร้อมกัน การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการแข่งขันธรรมดา แต่เป็นการประกาศศักดิ์ศรีเป็นสัญลักษณ์ขององค์การลุกขึ้นยืนอีกครั้งของฟุตบอลไทย ที่หลายคนเคยมองข้ามเคยสบประมาทหรือเคยคิดว่าเราไปไม่ไกลกว่านี้ แต่ค่ำคืนนี้มันคือคำตอบมันคือ ฟ้าลิขิตที่เขียนขึ้นด้วยฝีเท้าเหนืออารมณ์และความศรัทธาของนักเตะไทยทุกคน ก่อนที่จะมาถึงจุดที่ทีมชาติไทยได้มีโอกาสเข้าชิงดำกับคูเวต ทุกอย่างไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยแม้แต่นิดเดียว ตลอดทัวร์นาเมนต์ทีมไทยเผชิญแรงกดดัน เริ่มตั้งแต่การแบ่งสายที่โหดหิน คู่แข่งที่มีศักยภาพสูงและหลายครั้งที่รูปเกมดูเหมือนจะไม่เข้าข้างเรา แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปจากทีมชาติไทย คือหัวใจของนักสู้และความเชื่อว่าไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ การเริ่มต้นที่หลายคนมองว่าไม่น่าจะไปถึงรอบลึก กลับกลายเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ และค่อยๆ สร้างความเชื่อมั่นให้แฟนบอลไทยทั่วประเทศทีละน้อย จนกระทั่งมาถึงค่ำคืนนี้ค่ำคืนที่โลกฟุตบอลเอเชียต้องจดจำ ในเกมสำคัญที่ถือเป็นจุดชี้เป็นชี้ตาย ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เข้าทางไทยตั้งแต่เริ่มเกม คู่แข่งสามารถไล่บีบจังหวะเล่นอย่างเหนือชั้นกว่าที่คาดไว้ และครองบอลได้มากกว่าจนหลายคนรู้สึกว่าบางทีเรื่องราวดีๆคงหยุดอยู่แค่นี้แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือทีมชาติไทยไม่เคยยอมแพ้แม้แต่วินาทีเดียว นักเตะทุกคนยังคงกัดฟันวิ่งไล่บอลทุกลูกป้องกันทุกจังหวะและรอจังหวะสำหรับโต้กลับอย่างใจเย็น ความมุ่งมั่นแสดงออกจากทุกรูปเกม จนสามารถเปลี่ยนแรงกดดันให้กลายเป็นพลังที่ผลักดันพวกเขาให้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง และเมื่อโอกาสแรกมาถึงทีมชาติไทยไม่ปล่อยให้สูญเปล่า ลูกยิงแรกที่เข้าประตูทำให้ทั้งสนามสั่นสะเทือน ผู้บรรยายแทบหยุดหายใจเสียงเชียร์จากแฟนบอลไทยดังขึ้นคล้ายฟ้าผ่า และเป็นสัญญาณว่าเกมยังไม่จบเรายังอยู่เรายังมีลมหายใจ และเรายังเชื่อว่าฟ้าลิขิตให้ไทยไม่แพ้ใครง่ายๆ ความเชื่อดังกล่าวไม่ใช่แค่เรื่องของตัวนักเตะ แต่เป็นเรื่องราวที่สะสมมาจากความรักของแฟนบอลไทยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยในประเทศหรือคนไทยที่อยู่ต่างแดน ทุกคนติดตามเชียร์ทุกจังหวะทุกแมตช์ความรักนี้แผ่กระจายไปทั่วสนาม กระทั่งคู่แข่งยังสัมผัสได้ถึงแรงกดดันจากเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้อง ความมุ่งมั่นที่ลุกโชนในใจนักเตะทำให้ลูกยิงแรกนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจที่เขย่าเกมทั้งหมด และทำให้ทีมไทยเริ่มคุมจังหวะค่อยๆ กลับมาเป็นตัวของตัวเองทีละนิด เกมที่ดูเหมือนจะเป็นของคู่แข่ง กลายเป็นเกมที่ไทยเริ่มมีพื้นที่ เริ่มได้จังหวะและเริ่มมีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็เกิดขึ้น ช่วงเวลาที่เหมือนหนังฮอลลีวูด ช่วงเวลาที่ทำให้ทั่วเอเชียต้องตะลึง เมื่อทีมชาติไทยยิงประตูที่ 2 แบบสุดสวย ลูกยิงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ความเฉียบคมและความไม่ยอมแพ้ผลลัพธ์คือการแซงขึ้นนำอย่างเหลือเชื่อ เสียงเฮดังสนั่นลั่นฟ้าจนผู้บรรยายต้องเปลี่ยนโทนเสียงเป็นการตะโกนเต็มปอด ความสุขล้นทะลักออกจากทุกมุมสนาม แฟนบอลไทยหลายคนหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจ ภาพที่ถูกบันทึกไว้ในค่ำคืนนี้ไม่ใช่แค่ภาพชัยชนะ แต่เป็นภาพความหวังของชาติภาพของพลังศรัทธาที่สะท้อนออกมาทั้งในสนามและนอกสนาม เมื่อเกมเดินทางมาถึงช่วงท้ายทุกวินาทีคือความกดดันไม่มีใครอยากให้จังหวะพลาดและไม่มีใครอยากเห็นความฝันสลาย ไทยต้องตั้งรับอย่างละเอียดแม่นยำและแข็งแกร่งที่สุดขณะที่คู่แข่งพยายามบุกอย่างหนักเพื่อเอาประตูคืน แต่อย่างที่แฟนบอลไทยหลายคนพูดเสมอว่า หัวใจคนไทยมันไม่แพ้ใคร นักเตะไทยทุกคนทุ่มสุดแรงเหมือนชีวิตขึ้นอยู่กับมัน จนสุดท้ายเสียงนกหวีดยาวดังขึ้น พร้อมกับพาพนักเตะไทยต่างทรุดลงกับพื้นด้วยความเหนื่อยล้า แต่ใบหน้าทุกคนกลับเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความปิติและความภาคภูมิใจ ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การชนะในเกมฟุตบอล แต่คือการพิสูจน์ให้ทั้งทวีปเอเชียเห็นว่าไทยสามารถยืนอยู่บนเวทีใหญ่ได้อย่างสง่างาม เป็นการประกาศครั้งใหญ่ว่าเราพร้อมจะเป็นหนึ่งในทีมที่โลกฟุตบอลต้องให้ความเคารพ การเข้าชิงกับคูเวตคือโอกาสทอง โอกาสที่ไม่มีใครกล้าคาดคิดมาก่อน แต่วันนี้มันกลายเป็นจริงแล้ว และความจริงนี้ถูกสร้างขึ้นด้วย2ประตูที่เปลี่ยนชะตาทั้งหมด ในเส้นทางที่กำลังจะเดินต่อไปทีมชาติไทยไม่ได้มีเพียงความสามารถ แต่ยังมีหัวใจที่เข้มแข็งที่สุด ความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมล้มและแฟนบอลที่รักและเชื่อมั่นในพวกเขามากกว่าใคร ในคืนแห่งประวัติศาสตร์นี้เราไม่ได้เห็นแค่ฟุตบอลเราได้เห็นพลังของชาติเราได้เห็นฟ้าลิขิตที่เขียนด้วยมือของนักเตะไทยทุกคน ทุกฝีเท้าทุกเหงื่อทุกหยดน้ำตาและทุกเสียงเชียร์ ครั้งต่อไปที่ไทยลงสนามเพื่อชิงดำ เราจะยืนเคียงข้างกันอีกครั้งพร้อมเชียร์ให้ดังกว่าที่เคยพร้อมสนับสนุนทีมชาติไทยจนถึงวินาทีสุดท้าย เพราะนี่ไม่ใช่แค่การแข่งกีฬาแต่มันคือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ในค่ำคืนนี้ฟ้าลิขิตไทยให้ยิ่งใหญ่ และพรุ่งนี้เราจะเดินต่อไปเพื่อเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ด้วยกันอีกครั้ง ไม่มีคำว่าถอยไม่มีคำว่ายอมแพ้ มีเพียงความเชื่อความหวังและหัวใจสีเดียวคือหัวใจไทย